การเรียนรู้แบบห้องเรียน ICT ความหมายของการเรียนรู้แบบห้องเรียน ICT ICT Information and Communication Technology หรือเทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสาร หมายถึงเทคโนโลยีทั้งหลายที่ทำหน้าที่ในการจัดการข้อมูลได้แก่ การนำเข้าข้อมูล การประมวลผลข้อมูลให้ได้ผลลัพธ์ที่เป็นประโยชน์ และเผยแพร่ต่อไปยังผู้บริโภคหรือผู้ใช้ ให้สามารถได้ใช้ผลผลิตนั้นอย่างถูกต้อง ทันเวลาและตรงกับความต้องการ เราสามารถใช้ติดต่อสื่อสารหาข้อมูลความรู้ในการศึกษากับสถาบันทั้งในและต่างประเทศได้เพื่อหาความรู้และโลกทัศน์ใหม่ ความเจริญก้าวหน้าทางเทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสาร หรือ ICT ที่เปลี่ยนแปลงไปอย่างรวดเร็วส่งผลให้เกิดการเรียนรู้ตลอดชีวิต การเรียนรู้เกิดขึ้นได้ทุกที่ทุกเวลา ทำให้การพัฒนานวัตกรรมการเรียนการสอนด้วย ICT เกิดขึ้นอย่างมากมาย ซึ่งส่งผลให้นักเรียนเกิดความสนใจในการเรียนรู้เพิ่มขึ้น และผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนดีขึ้น โรงเรียนต่างๆ มีการปรับปรุงระบบการเรียนการสอนให้ทันสมัยมากขึ้น โดยเฉพาะการนำ ICT มาประยุกต์ใช้ในการจัดการเรียนรู้ ทั้งในห้องเรียนและนอกห้องเรียน ห้องเรียน ICT จึงหมายถึงห้องเรียนที่มีวัสดุอุปกรณ์ครบครันและทันสมัย เป็นห้องเรียนแบบ e-learning และ e-library เป็นแหล่งเรียนรู้ที่นักเรียนทุกคนสามารถใช้ได้ นอกจากนี้ยังช่วยสร้างความบันเทิง ฝึกความจำ และการแก้ปัญหาเฉพาะหน้าโดยผ่านเกมต่างๆ บทบาทครูผู้สอน ICT ต้องเปลี่ยนบทบาทจากผู้สอนมาเป็นผู้แนะนำ ผู้อำนวยความสะดวกในการเรียนรู้ ส่งเสริมและสนับสนุนให้ผู้เรียนสืบค้นข้อมูล โดยแนะนำการใช้ให้เกิดประโยชน์สูงสุด หลักการและความสำคัญของการจัดการเรียนรู้แบบห้องเรียน ICT ความก้าวหน้าทางเทคโนโลยีคอมพิวเตอร์และการแข่งขันพัฒนาทางด้านซอฟต์แวร์ในปัจจุบัน ส่งผลให้ประเทศต่างๆ นำคอมพิวเตอร์มาใช้ในด้านการศึกษากันมาก ทำให้การใช้คอมพิวเตอร์ช่วยสอน มีบทบาทและมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น โรงเรียนอาจใช้คอมพิวเตอร์ช่วยสอนเป็นการพัฒนาผู้เรียนอีกทางหนึ่ง ตามรูปแบบที่โรงเรียนกำหนด โดยอาศัยประสบการณ์ ความรู้ที่มีอยู่มาประยุกต์ใช้ภายใต้บริบทของโรงเรียน โดยมีหลักการดังนี้ หนึ่ง จัดการเรียนรู้ตลอดเวลา ไม่ว่าเวลาใดก็สามารถเรียนรู้ได้ สอง เรียนรู้จากทุกหนทุกแห่ง นักเรียนสามารถเรียนรู้ร่วมกันจากสื่อต่างๆ เช่น คอมพิวเตอร์ วิดีทัศน์ โทรทัศน์ ซี เอ ไอ และอื่นๆ สาม การให้ทุกคนได้เรียนรู้พัฒนาตนเองอย่างเต็มศักยภาพของตน จุดประสงค์ของการเรียนรู้แบบห้องเรียน ICT หนึ่ง เรียนรู้เกี่ยวกับคอมพิวเตอร์และอินเทอร์เน็ต จุดประสงค์การเรียนรู้นี้มีเป้าหมายให้นักเรียนเกิดความรู้ความสามารถพื้นฐานด้านเทคโนโลยี สอง นำมาใช้เป็นเครื่องมือในการถ่ายทอดการสอนของครู ในหลักสูตรวิชาต่างๆ จุดมุ่งหมายนี้ช่วยให้นักเรียนได้รับข้อมูลข่าวสาร สาม นำมาใช้เป็นเครื่องมือในการสร้างชิ้นงานของนักเรียน เป็นการบูรณาการเพื่อพัฒนาทักษะด้านเทคโนโลยีที่สอดคล้องกับหลักสูตรและเนื้อหา แนวคิดการเรียนรู้แบบห้องเรียน ICT หนึ่ง การเรียนรู้ได้ไม่จำกัดเวลา สถานที่ อาจนำ ICT มาเป็นสื่อในห้องเรียนหรือทำแบบฝึกหัดทั้งที่โรงเรียนและที่บ้านไม่ว่าจะเป็นเวลากลางวัน กลางคืน หรือในวันหยุดสุดสัปดาห์ สอง ความรู้ที่เพิ่มขึ้นตลอดเวลาไม่จำกัด ในปัจจุบันวิทยาการต่างๆ มีการเปลี่ยนแปลงก้าวหน้าอยู่เสมอ และมีอัตราเร่งเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ การจัดการเรียนรู้ในกรอบของหนังสือเรียนหรือคำอธิบายเนื้อหาของหลักสูตรอาจจะไม่เพียงพอ การใช้เครือข่าย ICT จะช่วยให้ผู้เรียนได้เรียนรู้ในส่วนที่ก้าวหน้าไปได้ สาม สื่อสังคม เป็นสื่อที่ผู้คนในปัจจุบันใช้กันอย่างกว้างขวาง และสามารถนำมาเป็นเครื่องมือในการดำเนินชีวิตในหลาย ๆ ด้าน รวมทั้งในด้านการศึกษา ดังนั้นจึงมีการนำเอา ICT มาบูรณาการเพื่อดึงดูดความสนใจ และเพิ่มประสิทธิภาพให้กับผู้เรียนเป็นอย่างดี สี่ ลดการใช้ทรัพยากรธรรมชาติ การใช้กระดาษในการเรียนการสอนต่างๆ มีปริมาณมากขึ้น หากนำเอา ICT มาจัดการเรียนการสอนอาจจะไม่ต้องใช้กระดาษเลย ตั้งแต่เอกสารใบงาน การส่งการบ้าน การทำรายงาน หรือการสอบ เป็นต้น เทคนิคการจัดการเรียนรู้แบบ ICT เทคนิคการจัดการเรียนรู้แบบ ICT แบ่งออกเป็น เจ็ด ลักษณะ หนึ่ง ใช้เป็นเครื่องมือในการบริหารจัดการ เช่น ครูใช้คอมพิวเตอร์ในการทำงานธุรการ เช่น จดหมาย แผนการสอน ข้อสอบ ใช้ผลิตสื่ออย่างง่าย เช่น ใบงาน โจทย์คำถาม กิจกรรมปฏิบัติการ สอง ใช้เป็นเครื่องมือในการนำเสนอ เช่น สำหรับครูใช้แสดงข้อความ ทดสอบย่อย ฉายวิดีโอความยาวสั้นๆ ใช้สร้างและแสดงกราฟหรือแผนผังต่างๆ ในสาระวิชาวิทยาศาสตร์ คณิตศาสตร์ สำหรับนักเรียนใช้ประกอบรายงาน ใช้แสดงผลงานมัลติมีเดีย สาม ใช้เป็นสถานีในการติดต่อสื่อสาร เช่น ครูสามารถใช้คอมพิวเตอร์ในการเขียนและรับจดหมายอิเล็กทรอนิกส์อย่างเป็นทางการ จากครูใหญ่ถึงครู ครูถึงนักเรียน สี่ ใช้เป็นสถานีสารสนเทศ เช่น ใช้ซีดีรอมที่มีเนื้อหาสารานุกรมสำหรับค้นหาคำตอบ สำหรับการใช้รูปภาพ วิดีโอ และเสียง เป็นต้น ใช้อินเทอร์เน็ตในการเข้าถึงห้องสมุด โครงงาน ฐานข้อมูล ห้า เป็นเครื่องมือจัดทำสิ่งพิมพ์ เช่น จัดทำหนังสือพิมพ์ประจำวันของโรงเรียน จัดทำแผ่นพับสำหรับโครงงาน จัดทำเรื่องต่อเนื่องเสนอเป็นตอนๆ หก เป็นศูนย์การเรียนรู้ เช่น มีซอฟต์แวร์สำหรับการฝึกหัด เพื่อเสริมหรือซ่อมเสริมทักษะ มีตัวอย่างสำหรับการทำโครงงานของนักเรียน เจ็ด เป็นศูนย์จำลองสถานการณ์ เช่น นักเรียนใช้ซอฟต์แวร์เฉพาะในการสร้างสถานการณ์จำลอง นักเรียนใช้ซอฟต์แวร์เฉพาะในการทำนายผลของสถานการณ์จำลอง แนวทางการนำสื่อ ICT มาใช้ในการจัดการเรียนรู้ มี เจ็ด ขั้นตอน ดังนี้ ขั้นที่ หนึ่ง ศึกษาและวิเคราะห์เนื้อหา ปัญหาการเรียนรู้เกิดจากอะไร เป็นขั้นตอนของการศึกษาสภาพปัญหาที่เกิดขึ้นจากการจัดการเรียนรู้ของครูผู้สอน ว่าระหว่างการจัดการเรียนรู้ให้กับนักเรียนในห้อง เกิดปัญหาใดนักเรียนไม่สามารถเรียนรู้หรือเรียนรู้แล้วไม่สามารถบรรลุตามวัตถุประสงค์ได้เพราะเหตุใด ขั้นที่ สอง สำรวจสื่อการเรียนรู้ เมื่อทราบปัญหาและครูจะเลือกใช้สื่อในการเรียนรู้ไปแก้ปัญหาการจัดการเรียนรู้ของครู ครูจะต้องทำการสำรวจว่ามีสื่ออะไรที่ตรงกับเนื้อหาสาระของบทเรียนที่จะสอน ขั้นที่ สาม วิเคราะห์เลือกสื่อ ICT จากขั้นที่ สอง สำรวจสื่อการเรียนรู้ ทำให้ครูได้ทราบว่ามีสื่ออะไรจำนวนเท่าไหร่ที่สามารถนำมาใช้ในการจัดการเรียนรู้ได้ ขั้นที่ สี่ เตรียมสภาพแวดล้อมให้พร้อมที่จะนำสื่อ ICT ไปใช้งาน เมื่อได้สื่อที่จะนำไปสอนแล้ว ครูจะต้องไปเตรียมสภาพแวดล้อมให้เหมาะสม เช่น ห้องที่จะนำสื่อไปใช้จะต้องใช้อุปกรณ์อะไรบ้าง เช่น คอมพิวเตอร์จำนวนกี่ชุด มีสภาพใช้งานได้เท่ากับจำนวนผู้เรียนหรือไม่ ขั้นที่ ห้า นำสื่อ ICT ไปใช้งาน หลังจากที่ได้สื่อและจัดเตรียมสภาพแวดล้อมจนพร้อมที่จะใช้งาน ครูจะนำสื่อ ICT ไปใช้งาน ให้พิจารณาใช้สื่อ ICT อย่างคุ้มค่า เปิดโอกาสให้นักเรียนมีโอกาสศึกษาและได้รับความรู้จากสื่อ ICT นั้นๆ ด้วยตนเอง และได้เข้าร่วมกิจกรรมการเรียนรู้จากตัวสื่อ ICT ได้มากที่สุด ขั้นที่ หก ประเมินผลการใช้ เมื่อนำสื่อไปใช้งาน ให้ครูพิจารณาประเมินผลการใช้งานอย่างเป็นระบบ ตั้งแต่ก่อนใช้งาน ระหว่างใช้งาน จนเสร็จสิ้นการใช้งานว่าเกิดปัญหาอะไร นักเรียนสามารถเรียนรู้ได้ตามวัตถุประสงค์ที่กำหนดหรือไม่ ขั้นที่ เจ็ด สรุปผลการใช้ ครูทำการสรุปผลข้อมูลที่ได้จากการประเมินผลการใช้ในขั้นตอนต่างๆ ตามขั้นตอนที่ หก เพื่อพิจารณานำสื่อ ICT ไปใช้งานต่อไป เครื่องมือและการประเมินผลการเรียนรู้ห้องเรียน ICT การประเมินผลการเรียนรู้ในการจัดการเรียนรู้โดยใช้เทคโนโลยีเป็นฐาน มีแนวทางการประเมินเพื่อพัฒนาศักยภาพผู้เรียนดังนี้ หนึ่ง Assessment for Learning มีลักษณะเป็นการประเมินในขณะการจัดการเรียนรู้ สอง Assessment as Learning เป็นการประเมินตนเองของผู้เรียนในขณะปฏิบัติกิจกรรมการเรียนรู้ สาม Assessment of Learning เป็นการประเมินผลการเรียนรู้ภายหลังสิ้นสุดการจัดการเรียนรู้ การประเมินยุคใหม่ใน New Normal แตกต่างจากการประเมินทั่วไป ที่ผู้สอนเป็นผู้ประเมินเพื่อตัดสินผลการเรียนรู้ของผู้เรียน แต่การประเมินยุคใหม่จะเน้นให้ผู้เรียนประเมินตนเองมากขึ้น ผู้เรียนได้สะท้อนความคิดและถอดบทเรียนนำไปสู่การพัฒนาตนเองอย่างต่อเนื่อง ด้วยเหตุนี้การประเมินในการจัดการเรียนรู้โดยใช้เทคโนโลยีเป็นฐาน จึงควรให้ความสำคัญกับการเปิดโอกาสให้ผู้เรียนมีทักษะในการประเมินตนเองมากยิ่งขึ้น ดังนั้นการประเมินจึงควรเปลี่ยนการประเมิน จากการประเมินเชิงลับ เป็นการประเมินเชิงรุก โดยให้ผู้เรียนประเมินตนเองให้มากขึ้น ทั้งด้านความรู้ ทักษะ และคุณลักษณะต่างๆ ซึ่งจะเป็นการเพิ่มโอกาสการเรียนรู้มากกว่าการประเมินแบบเชิงลับ ที่ผู้เรียนต้องรอให้ผู้สอนประเมินแต่เพียงอย่างเดียว บทบาทผู้สอนในการกระตุ้นให้ผู้เรียนประเมินตนเองในการจัดการเรียนรู้โดยใช้เทคโนโลยีเป็นฐานนั้นประกอบด้วย หนึ่ง สร้างบรรยากาศความไว้เนื้อเชื่อใจหรือ Trust สอง กระตุ้นผู้เรียนให้เห็นคุณค่าของการประเมินตนเอง สาม อำนวยความสะดวกด้านเครื่องมือประเมินเพื่อให้ผู้เรียนมีแนวทางในการประเมินตนเอง สี่ ตรวจสอบผลการประเมินตนเองของผู้เรียนแล้วให้ข้อมูลย้อนกลับ ห้า เปิดโอกาสให้ผู้เรียนแลกเปลี่ยนเรียนรู้และสะท้อนความคิด ข้อดีของ ICT หนึ่ง เอื้ออำนวยให้กับการติดต่อสื่อสารที่รวดเร็ว ไม่จำกัดเวลาและสถานที่รวมทั้งบุคคล สอง ผู้เรียนและผู้สอนไม่ต้องเรียนและสอนในเวลาเดียวกัน สาม ผู้เรียนและผู้สอนไม่ต้องมาพบกันในห้องเรียน สี่ ตอบสนองความต้องการของผู้เรียนและผู้สอนที่ไม่พร้อมด้านเวลาระยะทางในการเรียน ข้อเสียของ ICT หนึ่ง ไม่สามารถรับรู้ความรู้สึกปฏิกิริยาที่แท้จริงของผู้เรียนและผู้สอน สอง ไม่สามารถสื่อความรู้สึก อารมณ์ ในการเรียนรู้ได้อย่างแท้จริง สาม ผู้เรียนและผู้สอนจะต้องมีความพร้อมในการใช้คอมพิวเตอร์และอินเทอร์เน็ต ทั้งด้านอุปกรณ์ ทักษะการใช้งาน สี่ ผู้เรียนบางคนไม่สามารถศึกษาด้วยตนเองได้